ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้มีสายมาแต่สายหลุดโทรมาใหม่นะครับ
ค่ะแต่ว่ามี
ขอตอบคุณมังกรอย่างนี้
ค่ะ
นี่เปิดดูทันทีเลยมี iPad มีทันสมัยให้ทนายรัชพงศ์ก็เปิด
ค่ะ ข้อกฎหมายเยอะนะคะ
การซื้อสิทธิ์ขายเสียงจำคุกตั้งแต่1 ปี
ค่ะ
ไม่เกิน10 ปี เขาก็เอา10 ปีเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ถ้า10 ปีอายุความเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า15 ปี นะครับคุณมังกรทราบเลยนะครับ
ค่ะน่าจะนั่งฟังอยู่
ถ้าไปใครซื้อเสียงไปแจ้งความได้ถ้าไปในนี้แต่อย่าไปนาน
ค่ะนะ
ไปนานไปเขาก็ไม่เชื่อเดี๋ยวหาไปใส่ร้ายเขาไปแกล้งเขา
จำไม่ได้ใช่ นะคะมีสายคุณสำเริงหรือเปล่าคะ สายหลุดนะคะงั้นเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่ละกันค่ะ
เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนว่าอย่างกกต.เขาจะนั่นอยู่ก็คือว่าเท่าไหร่
10 ปี
เพราะ คือกกต.นี่นะครับเขาจะวินิจฉัยสมมติว่าก่อนเลือกตั้ง วันนี้ลงคะแนนนี่มีการซื้อเสียงกันนี่นะไปแจ้งความวันนี้เลยเอาของกลางของอะไรไปด้วย หรือก่อน มีการแจกเงินเกิดของก่อนก็ไปแจ้งก่อน
ถ่ายรูป ค่ะ
ถ้าหลังเลือกตั้งไปเขาจะมองว่ามันแพ้แล้วไปใส่ร้ายเขาอะไรนี่ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ใส่ร้ายนะบางทีอาจจะจริงก็ได้
ค่ะ
แต่ทั้งหมดอยู่ที่พยานหลักฐาน นะครับ
นะคะ มีสายเข้ามานะคะ
คุณสำเริงมาแล้วครับ
คุณ
ค่ะ
คุณสำเริงครับสวัสดีครับ
สำเริงเชิญครับ
คุณสำเริงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทราบว่า
อยู่จังหวัดไหนถาม
ศาลชั้นต้นตัดสิน แล้ว
นครศรีธรรมราช
อุทธรณ์ยืดเวลาอุทธรณ์ได้กี่วัน
ผมฟังไม่ชัดเลยพูดใหม่ครับช้าๆครับ
ครับแบบว่าศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก แล้วก็ อยากรู้ว่า ยืดเวลาอุทธรณ์ได้กี่วันครับ
อ๋ออุทธรณ์ไม่ยืดนะฮะกำหนด
ครับ
นับแต่วันศาลพิพากษาเนี่ยเดือนหนึ่ง
30 วันนะคะ
ครับ
30 วันแต่
หนึ่งเดือนครับ 1 เดือน
1 เดือนนะครับแต่อย่างนี้ บางครั้งนี่คำพิพากษายังคัดไม่เสร็จเรียบร้อยต่างๆเราไปขอคัดมานี่ เราทนายอาจจะยื่นคำร้องบอกขอขยายเวลายื่นอาจจะอีก15
ขอขยาย
วันอะไรอย่างนี้แล้วแต่ศาลก็จะอนุญาตให้ตามที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่แน่นอนคือเดือนหนึ่ง คุณ
และยืดเวลาได้อีก
ถ้าเดือนหนึ่งทีนี้อยู่ที่ว่าถ้าเราไปทำขอคัดคำพิพากษาไม่ทันหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปมีเหตุ ไปยื่นคำร้องขอศาลขยายเวลาได้อีกอาจจะอยู่ที่ศาลจะใช้ดุลพินิจ บางท่านก็ให้15 วันแต่มีเหตุจำเป็นบางท่านก็ให้เดือนหนึ่ง นะครับ
ครับ
แต่ต้องไปยื่นคำร้องกับศาลก่อนครบ1 เดือนนะ
นี่มันก็ยังเหลืออีก4 วัน
เอาไป
4 วัน
ยื่นคำร้องก่อนยื่นคำร้องก่อนนะครับ
ก็ไปยื่นขอขยายครับ
ยังทันนะคะยังทัน
ไปวันนี้เลยไปหาทนายวันนี้ยื่นคำร้อง แล้วคุณไปถามทนายหรือยังอ่ะ
ครับ ก็ถามแล้วก็บอกว่า ศาลชั้นต้น ถามศาลชั้นต้นตัดสินแล้วอุทธรณ์ไปก็ไม่ประโยชน์ผมก็เลยนิ่งๆไป
อ้าว
<laughs>
คุณถ้าคุณเชื่อเขาก็ไม่ต้องอุทธรณ์แล้วมันอยู่ที่คุณนะ แล้วคุณรับสารภาพหรือเปล่าคดีอะไรโทษ
คดีที่เขาแจ้งแบบว่าตอนแรก เป็นพระผู้เยาว์แล้วทีนี้6
โอ้
เดือนแล้วเขา ก็ไปแจ้ง แล้วทีนี้ ในอีกสถานีหนึ่งเขาไม่รับแจ้งและทีนี้เขาก็ไปแจ้งอีกสถานีหนึ่ง
สรุปแล้วเอาอย่างนี้
แล้วเขาก็ใส่อาวุธปืนไปด้วย
ค่ะคุณสำเริง
ศาลฟ้องคุณสำเริงข้อหาอะไร ศาลฟ้องข้อหาอะไร
ข้อหาข่มขืนและมีอาวุธ
หนึ่ง ข่มขืนมีอาวุธ
ครับ
ทีนี้ไปถึงศาลชั้นต้นคุณได้สู้คดีไหมหรือว่ารับสารภาพ
ไม่ตอนแรกก็จะ
ตอบสั้นๆว่ารับสารภาพหรือว่าสู้คดี
เรียก ก็รับสารภาพว่าเขารับสารภาพเลยว่า
อ๋อ
รับแล้ว
ทนายเขาใช้ให้รับสารภาพว่ามีปืนอยู่ด้วยแต่ปืนมันไม่มี
อันนี้อยู่ที่คุณแล้วถ้ารับสารภาพแล้วอย่าไปพูดหมดประโยชน์แล้ว
ครับ
แต่จะอุทธรณ์หรือไม่ไปใช้ดุลพินิจเองนะ
ก็คือ
ครับ
โอเคไปหาทนายคนอื่นที่เขาอาจจะอุทธรณ์ให้ได้นะ
แล้ว มันมีผลไหมครับ
มีผลไหมก็มีศาลจำคุกเท่าไหร่
จำคุก8 ปี 3 เดือน
กี่เดือนกี่ปีนะ
8 ปี
8 ปี 3 เดือน
นี่ระหว่างประกันใช่ไหม
ไม่นี่ตอนนี้ก็ไม่ได้ประกัน
เฮ้ย
ไม่ได้อุทธรณ์
ถ้า8 ปี 3 เดือนก็อยู่ในห้องขังนี่เอาไปขังนี่
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ตัวคุณตัวเด็ก
ครับ
ก็อยู่ที่จะอุทธรณ์หรือไม่ก็ได้แล้วแต่นะโอเคครับ
แล้วอุทธรณ์ไปมันจะมีผลไหมครับ
คืออย่างนี้ขั้นต้นนี่ หนึ่งอาจจะได้ลดหรืออาจจะเท่าเดิมก็ได้ นะครับโอเคนะครับ
ครับเพราะเขามีลูกอยู่ด้วยไงเห็นไหม
อ๋อ
ก็ขอลดได้ครับ
คุณไปหาทนายเขาเพื่อยังไงมีเหตุที่จะอุทธรณ์ให้ลดเบาบางลงก็อาจจะเป็นอยู่ที่ศาล
อุทธรณ์
เราไม่ใช่ศาลตัดสินไม่ได้
ครับ
แต่บางครั้งศาลเมตตาก็อาจจะลดถ้ามีความดีความชอบอะไรต่างๆก็อาจจะลดได้ตามสมควร
ครับผม
อยู่ที่ศาลท่านนะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะจริงๆยังมีโอกาสอุทธรณ์ได้ใช่ไหมคะ
ผมกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับ อุทธรณ์ได้ภายในถ้าไม่ทันก็ขอย้ายเวลาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อยากเห็นท่านผู้ชมอย่างนี้ขอโทษนะครับ ถ้าคดีนี่เกิดขึ้นปั๊บนี่ปรึกษาก่อนไม่ใช่ปรึกษาโสพลนะ
ค่ะ
ผมก็ได้หรือใครก็ได้ในพื้นที่ต้องไปปรึกษาอัยการปรึกษา พวกคนมีความรู้พวกทนายพวกตำรวจนี่ดูเรื่องจริงๆเป็นยังไง มันมีทางจะออกไหม
ค่ะ
ถ้ามีทางออกไม่ได้ ถ้ารับสารภาพลดโทษครึ่งหนึ่ง
ก็รับสารภาพ
อืม
แต่นี่ว่า8 ปีนี่แสดงว่าทำไม
8 ปีนี้เต็มไหมคะอย่างนี้
16
ผมไม่ทราบนะว่ารับสารภาพหรือเปล่า
หมายถึงว่าผู้เยาว์อายุ16
เราก็ไม่รู้ละเอียด
ไม่ใช่ น่าจะจำคุกประมาณ
ค่ะ
เรารู้ไม่รู้ละเอียด
ต้องซักยาวกว่านี้
นะครับอาจจะเป็นเด็กเป็นผู้เยาว์โทษเหมือนกันหนัก
ค่ะ
แต่ถามว่าจะมีส่วนโอกาสลดลงได้ไหมอยู่ที่ศาล
ค่ะ
เราตอบแทนไม่ได้ ถ้ามีอะไรปรึกษาเริ่มต้นเลยครับท่านเชื่อผมไม่ต้องไป นี่หรอกไปหาปรึกษาพวกคนรู้คนเฒ่าคนแก่ต่างๆแล้วเอาเรื่องจริงๆเล่ามันมีทางออกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าอยากโกหกบางที เหมือนเราไปหาหมอแหละ
เดี๋ยวจะทำ
ครับ
ปวดท้องแต่ไปโกหกหมอบอกว่าปวดหัวนี่เหมือนกันก็ให้โรคปวดหัวมันให้ยาผิด
สั่งยาผิด <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
นะครับไอ้นี่ก็กราบเรียนท่านผมสู้คดีมาต้องเอาเรื่องจริงอันไหนสู้ไม่ได้เราบอกให้มัน
ไม่ได้
แทงเขาตายทั้งกลางวันเขาเห็นทั้งบ้านทั้งเมืองไปสู้ยังไงได้
ครับมีสายคุณนิดาจากนครปฐมครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ธิดานะ
นิดาครับ
คุณนิดาเชิญค่ะ ยังอยู่ในสายไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเต๋า
คุณอะไรคะ
ได้ยินไหมคะพี่
ชื่ออะไรครับ
นิดาค่ะ
คุณนิดานะคะ
มีปัญหาอะไรครับเชิญ
ค่ะเกี่ยวกับบัตรเครดิตอะค่ะ
ค่ะ
บัตรเครดิตเป็นไงครับ
ค่ะคือเขาจะส่งเรื่องอยู่ตลอดอะค่ะคือเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็ต้องทวงนี่แล้วเป็นหนี้เขา
ไม่ทราบว่า ค่ะกี่ปีอะคะมันถึงจะหมดอายุความ
อายุความ
คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตมากี่ปีแล้ว
ประมาณ4 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้4 ปีแล้วแล้วคุณครั้งสุดท้ายใช้เขาเท่าไหร่
ค่ะ
ใช้เมื่อไหร่มีได้ผ่อนชำระดอกเบี้ยเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อสัก4 ปีที่แล้วอะค่ะ
เมื่อ4 ปีที่แล้ว
ที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้บัตรโทรมาพวกทนายหรือว่าธนาคารเขา
เป็นเหมือนสำนักงานติดตามทวงหนี้อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เร่งรัดหนี้สิน
เอาอย่างนี้รายละเอียดเดี๋ยวคุณหลังไมค์คุณโทรถามทนายณัฐพงษ์นะ
อ๋อได้
สักบ่ายโมงนะตอนนี้จะเพิ่งระหว่างเดินทางกลับ
อ๋อค่ะ
นะคะ
เอาเจ้าหน้าที่ช่วยเบอร์เท่าไหร่
086ครับ244 3768
086-244-3768
ครับ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะ
คุณธิดาจะทันไหม
ค่ะขออีกรอบค่ะ
สุด
ค่ะ ค่ะ
086-244-3768 นั่นอยู่ในเบอร์นั่นน่ะนั่นทนายหนุ่มคนนี้กำลังคนนี้เก่ง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
เอาสาย
โอเคนะคะ
ค่ะเห็นหน้าจอขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะค่ะโอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมีสายคุณ
มีอีกสาย
สายต่อไปคุณเต๋า
เต๋านะคะ คุณเต๋ายังอยู่ไหมคะ
คุณอะไรนะ
ครับผม
ค่ะ
คุณอะไรนะ
คุณเต๋าครับ
คุณเต๋าค่ะ
เต๋า
ครับ
สมชาย
คุณเต๋าสมชายค่ะจากจังหวัดนนท์นะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เชิญครับคุณเต๋ามีอะไรครับ
ครับผมขอถามสองข้อครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ข้อที่หนึ่งการจดทะเบียนรับรองบุตรจดได้ที่ไหนครับ
ทนายณัฐพงศ์ตอบ
เรียน
ได้ร้องขอไหมครับศาลได้สั่งไงครับ
ฮะ
จดที่เขตหรือว่าอำเภอก็ได้ครับ
จดทะเบียนรับ
ครับครับ
อยู่ไปที่อำเภอไปที่อำเภอพาแม่เขาไปด้วย
ที่นนท์
อ๋ออันนี้
ครับผมข้อที่สองครับ
ครับ
นนท์
ข้อที่สองแม่ก็มีที่ดินอยู่หนึ่งแปลงนะครับ
ครับ
แล้วแบ่งให้ลูกเท่าๆกัน
ครับ
แต่นี่ปัญหาคือถนนที่ทางเข้าเนี่ยเป็นยังจะเป็นชื่อถนนทางเข้า จะเป็นชื่อ ในโฉนดเป็นชื่อของแม่อยู่
ครับ
ในอนาคตไอ้ทางเข้านี่จะต้องทำยังไงครับเพื่ออนาคตจะได้ไม่มีปัญหาการเข้าออกครับ
หนึ่งจดเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งเป็นภระจำยอมหรือจดเป็นทางสาธารณะก็ได้
ครับผม
นะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับ
ครับ
จริงๆไม่อยากได้เงินหรอกนี่ซื้อเล่มนี้ไปอ่านดิ
อยากให้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ
2 เล่ม500 บาท
อยากให้มีคู่บ้านเอาไว้นะคะเหมือนมีเรียกว่ามียาสามัญประจำบ้านแล้วก็จะมีทนายคลายทุกข์ประจำบ้านอยู่นะคะ
คือส่วนมากพี่น้องเราบางทีก็ไม่เคยอ่าน
ค่ะ
แต่ถ้าคนไหนอ่านแล้วรู้ได้ความรู้ทางการเมืองได้ความรู้ทางกฎหมาย
ใช่ ค่ะ
เรื่องรับรองบุตรก็เขียนไว้
มีทุกเรื่อง
เรื่องไอ้ทางที่จะเป็นทางจดคือต้องจดไว้ก่อนเป็นทาง
ใช่ ค่ะ
ครับ
พระจำยอมก็ได้
อืม
ทางสาธารณะก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะพออ่านปุ๊บก็จะรู้
แต่นี่เห็นไหมก็เป็นความคนคิดก้าวหน้าคนซื้อหนังสือไปอ่านเพราะกลัวลูกมันจะแย่งกัน
ค่ะ ค่ะก็ดีแล้วถามก่อน
โอเคนะครับ
นะคะทีมงานบอกว่าหมดเวลาแล้วอ่ะไวจังเลย
ทำไมแป๊บเดียวหมดแล้ว
<laughs> นะคะ
ครับ
ก็ต้องขอ
ผม ทั้งสามและทีมงานขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ